สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เกษตรอินเฮาส์ของเราก็มีคลิปแชร์ไอเดียดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับจะเป็นการแชร์วิธีการทำโครงลวดแขวนต้นเคราฤาษีในแบบของโมบายไสตล์นะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย โครงแม่นะครับ โครงแม่ของโมบายซึ่งจะเป็นโครงแม่ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ ลวดตัวนี้จะทำจากลวด ชุบซิงค์นะครับ เบอร์ สิบ นะครับ ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางของลวด ขนาดของลวดนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม มิลนะครับ สำหรับโครงตัวนี้นะครับ ผมจะดัดเป็นรูปวงกลมนะครับ จุดต่อที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีดำอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คือผมจะ ใช้ด้ายดำนะครับ ในการพันและหยอดด้วยกาวร้อนนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยท่อหดอีกทีเพื่อเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของจุดแขวน โมบายนะครับ ผมจะมีจุดแขวนอยู่ทั้งหมด ห้าจุดนะครับ ซึ่ง ในแต่ละจุดนะครับ เราก็จะดัดเป็นรูปตัว ยู แบบนี้นะครับ แล้วก็พันเข้ากับ ตัว โครงนะครับ โครงแม่นะครับ สำหรับโครงลูกนะครับ จะทำมาจากลวดชุบซิงค์ เบอร์ สิบสี่ นะครับ ซึ่งจะมีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แล้วก็ผมก็จะนำลวดนะครับ มาดัดเป็นรูปวงกลมนะครับ โดยที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ เป็นลวดเส้นเดียวนะครับ ดัดเป็นรูปวงกลมแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วตรงจุดต่อนะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ใช้ด้ายดำพันแล้วก็หยอดด้วยกาวร้อนนะครับ ก็เก็บงานให้สวยอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ โดยห่วงแต่ละห่วงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ สิบสอง มิลนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การร้อยต้นเคราฤาษีจะทำได้ง่ายนะครับ เนื่องจากว่าจะมีรูขนาดใหญ่ นะครับ ส่วนอุปกรณ์ ที่เราจะต้องใช้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือลวดสามขานะครับ อย่างโครงตัวนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าผมได้ใส่ลวดสามขาไว้แล้วนะครับ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งลวดสามขาก็จะทำมาจากลวดชุบซิงค์ประมาณขนาดประมาณหนึ่งมิลนะครับ ความความโตของลวดนะครับ แล้วเราก็ นำมาดัดนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ สำหรับประโยชน์ของลวดสามขาที่เราติดไว้กับโครงลูกแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้ เอาไว้สำหรับนะครับ ร้อยเข้ากับตัวตุ๊กตาที่จะมานั่งบน โครงลูกตัวนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ ในการทำโมบาย นะครับ ก็จะมีเพิ่มอีกก็คือจะเป็นลวดนะครับ ขนาด หนึ่งมิลเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราจะตัด ให้มีความยาวไล่ระดับนะครับ โดยความยาวชิ้นที่สั้นที่สุดตอนนี้ผมใช้เป็นขนาด สิบ อ่า สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ไล่ลงไปเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ และ เส้นสุดท้ายเป็น ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ วิธีการตัดลวดแบบนี้เพื่อจะต้องการไล่ระดับ นะครับ ความสูงของ ตัวลูกของโมบายนะครับ ให้มีระดับ ไล่จากสั้นลงไปหายาวนะครับ ซึ่งจะทำให้โมบายของเราดูนะครับ ดูมีสีสันนะครับ ก็คือมีการไล่ step เหมือนเป็นขั้นบันไดนะครับ ส่วนลวดสามเส้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นลวดที่ผมตัดมาเพื่อจะทำตัวลวดสามขานะครับ ก็คือเราจะนำลวดทั้งสามเส้นนะครับ มามัดรวมกันด้วยลวดเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือเราเลือกลวดเส้นหนึ่งจากสามเส้นนะครับ มามัด แบบเพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มัดแล้วก็ นำ คีมนะครับ มาดัด ลวดนะครับ ให้เป็นสามขาออกมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำลวด สามขาตัวนี้นะครับ ไปประกอบเข้ากับตัวโครงลูกนะครับ โดยเราจะจัด balance ให้ ลวดทั้งสามเส้นนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ balance อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลวดที่อยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะครับ เราจะใช้คีมดัดเป็นรูปตัว U คว่ำลงมานะครับ เพื่อใช้ในการคล้องนะครับ คล้องลูกโมบาย เดี๋ยวผมจะนำเสนอในขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับลวดที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้คือลวดสามขาที่เราหาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ โดยลวดสามขาเส้นนี้ผมจะนำมาแขวนเข้ากับตัวโครงแม่นะครับ ซึ่ง เราจะนำลวดสามขาตัวนี้นะครับ ไปแขวนไว้ตามจุดต่างๆ ที่เราต้องการจะนำโมบายชุดนี้ไปแขวนนะครับ ครับสำหรับปลายลวดสามขานะครับ ผมจะดัดเป็นรูปตัว U แบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะนำ ลวดสามขาตัวนี้นะครับ ไปแขวนเข้ากับโครงแม่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนนะครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือจุดที่เราจะ นำโมบายไปแขวนเพื่อจะให้ง่ายต่อการประกอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้ก็คือผมใช้ราวตากผ้าที่บ้านนะครับ เป็นราวตากผ้าแบบเคลื่อนที่นะครับ นำตัวลวดสามขานะครับ ไปแขวนไว้แล้วก็นำโครงแม่นะครับ มาแขวนเข้ากับลวดสามขาอีกทีอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ สำหรับในการแขวนลวดสามขาผมจะ สอดลวดสามขาเข้าไปตรงรูร้อย ลูกนะครับ เพื่อเป็นการล็อกตำแหน่งไม่ให้ลวดสามขาขยับไป ในตำแหน่งอื่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำตัวตุ๊กตาดินเผานะครับ มาแขวนเข้ากับตัวโครงลูกนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ตอนนี้ก็คือมีโครงลูกนะครับ แล้วก็ตัวตุ๊กตาดินเผา แล้วก็ ลวดที่ใช้ในการคล้องนะครับ ที่เราตัดไว้ห้าเส้นเมื่อกี้นะครับ ซึ่งในคลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ผมจะทำตัวที่สั้นที่สุดก่อนนะครับ คือลวดขนาด สิบเซนติเมตรนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็ นำลวดนะครับ ไปคล้องเข้ากับ ตัวโครงลูกที่เราทำเป็นรูปตัว ยู ไว้นะครับ เราก็จะนำโครงลูกตัวนี้นะครับ ไปแขวน เข้ากับตัวโครงลูกนะครับ เสร็จแล้วปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็จะทำการดัดให้เป็นเส้นตรงก่อนนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปทางก้นของตุ๊กตาดินเผานะครับ แล้วก็ ด้านปลายเราก็จะเสียบเข้าตรงรูตรงส่วนหัวของตุ๊กตานะครับ ซึ่งตุ๊กตาดินเผาแบบนี้นะครับ เขาจะมีรูไว้สำหรับให้เราสอดลวดตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้เราก็หาซื้อได้ตาม ท้องตลาดทั่วไปนะครับ ซึ่งมี พ่อค้าแม่ค้าหลายๆเจ้าเขาทำขายอยู่นะครับ ซึ่งก็มีความสวยงามและมีความน่ารักอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ครับหลังจากที่เราสอดลวดเข้ากับตุ๊กตาดินเผาแล้วนะครับ ส่วนปลายที่เราจะนำไปคล้องกับโครงแม่เราก็จะต้องดัดปลายให้เป็นรูปตัว ยู นะครับ ซึ่ง ผมใช้ตัวไขควงเป็นแบบในการดัดนะครับ ก็จะทำให้ได้เป็นรูปตัว ยู อย่าง ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ สำหรับตุ๊กตาตัวที่เหลือนะครับ เราก็จะทำ วิธีการเดียวกันแบบนี้นะครับ ให้ครบทั้งหมดห้าตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำตุ๊กตาทั้งหมดห้าตัวนี้นะครับ ไปแขวนเข้ากับโครงแม่นะครับ ซึ่งเมื่อแขวนแล้วนะครับ เราก็จะได้ โมบายนะครับ ที่เป็นตุ๊กตาดินเผานั่งอยู่บนโครงลวดที่เราจะนำไปแขวนต้นเคราฤาษีนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้เลยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตุ๊กตาแต่ละตัวนะครับ ก็จะมีการไล่ระดับนะครับ จากสูงลงมาหาต่ำนะครับ ซึ่งจะทำให้ดูมีติมีมิตินะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำตุ๊กตาทั้งห้าตัวนี้นะครับ ไปแขวน กับต้นเคราฤาษีนะครับ ก็คือเราจะนำต้นเคราฤาษีมาสอดเข้าตามรูของโครงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงก้นของตุ๊กตาทุกตัวเลยนะครับ เมื่อเราแขวนต้นเคราฤาษีแล้ว จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อได้เลยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำต้นเคราฤาษีนะครับ มาร้อยเข้าที่ห่วง ของโครงลวดที่อยู่ใต้ตุ๊กตาดินเผานะครับ ซึ่งวิธีการนี้เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่รักในการปลูกต้นเคราฤาษีนะครับ ครับและนี่ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดที่ผมได้ทำโครงลวดแขวนต้นเคราฤาษีในแบบของโมบายไสตล์มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะได้ทำต่อไปนะครับ ครับท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับ ผมก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ